ความฝันเนี่ยพระนางมาที่ฟังเนี่ยก็ไปหาเพิ่นอาจารย์สำริดเพิ่นก็แก้บ่เป็นพระเจ้าค่ะ
เอา กสิแก้ไปอยู่นั่นละ อย่าไปเว้าบาปเพิ่นหลาย
อันนี้ก็บ่ฮู้
เอาล่ะพ่อน้องนางเอ้ยขั้นจังสั้นกับฟังเด้อพ่อน้องนางความคิดของเจ้านี่ว่า
แก้ต้องฟังพระเจ้า
ขันมานอนอยู่ในเรื่องในว่างขันเป็นฝันแบบนี้ต้องหาหนเถ่ามาทำนายไทยทักแม่นบ่
แม่นพระเจ้าค่ะ
บัดนี้มานอนอยู่ป่าอยู่ดงกับบ่มีผู้ใด ก็เห็นแต่ที่พุ่งเพเพตันดอนเท่านั้นแล้วที่ทำนายไทยขวัญให้
แม่นพระนางมาซี่หันหน้าไปทางใดก็บ่มีผู้สิปรึกษาหาลีลือนางมาซี่น่ะใจฮ้อน
ก็เลย
นางมาซี่ใจฮ้อน
เอาจะเฝ้าใจฮ้อนกับท่านกับฟังพี่ที่ไทยก้มไม่ไทยฝันในฟังเด้อน้องหลาเด้อ
เอาให้เสด็จพี่นั้นบวกลบคูณหาร ว่าพระนางมาซี่ฝันเมื่อคืนนี้ สิได้สามตัวหรือสองตัวพระเจ้าค่ะ
นี่
แก่ให้มันคิวเด้อพระเจ้าพี่
บาท นี่ ตอนนี้ตันดอนเจ้า ได้ฟังนาดนางมาที ใครว่าจีคำควรเรื่องกระบวนในจับแจง นะ ฟังมาที แถลงว่า ฟังไป กับผู้เหตุสมเพชเด น้อน้องแก้วมาทีลาแก่นสามอน นะ ขั้นที่ทำนายให้พระนางไป ตามชอบยานบริปากอบสองอ่อนหน่อยขันถามให้เราแก่พรามนะองค์พระเวทก็จึงต้านจะต่อนางมาที ใครว่าจีดอกนางมิ่งสมอนดอกเมียแก้ว นะ ว่ามาที ละเพิ่นยังว่า ขั้นเก่าเตียบติดเตียบกะบ่ทอดอกไปแคมแน่ ขั้นเก่าแหลมติบแหลมบ่ทอแหลมดอกไปเขา ขั้นเก่าเอาติบเผาบ่ทอเข้าขาเดือนนี้นอเดือนเจียง ขั้นเก่าเสียงติบเสียงบ่ทอเสียงดอกเพียงห่วง ขั้นเก่าบวงดอกสิบบวงบ่ทอบวงบาทพายา ขั้นเก่ามาติดมากะบ่ทอดอกมาวาดขั้นเก่ามาดดอกติดมัดกะบ่ทอมัดใส่ตอกดอกขึ้นหลัง ขั้นเก่าสางนอติดสางบ่ทอแม่ยาป่านโนดแดงสั่งโลกตับไผ่ บัดทีเอ้ยขั้นเก่าไม่ดอกสิบไม่ บ่ทอไม่แก่นคู่ดอกแก่นจัน นะขั้นเก่ากันสิบกันบ่ทอกันดอกสุราขั้นเก่าค่าจิบค่าบ่ทอค่าดอกเงินหลวง ขั้นเก่า นอติบห่วงบ่ทอห่วงดอกเมียหน่อย ขั้นเก่าข่อยติบข่อยบ่ทอข่อยพญา ขั้นเก่ามาติบมากะบ่ทอมาอาจารย์ไหน ขั้นเก่าใหญ่ติบใหญ่บ่ทอใหญ่ตาเอกเอราวัณ นะ ขั้นเก่าฝันติดฝัน บ่ทอฝัน ดอกคือ นี่ มาที่ฝันขึ้นนี้ หากฝันดีนอโดยชอบเคราะห์บ่ของอีเวทหายกะบ่จอง บ่เป็นอย่างดอกเด้อน้องลาแพงกวนตาเจ้าอย่าวัน เป็นน้ำขวัญทาน้องมาที่ลาได้แปรปวน เคยได้ตกโยดลวนตัวตะเวราชนอปรางป่า บัดนี้มาทนทุกเที่ยวหาผลไม่ ใจ บ่ปกติตั้งคือเขาหลังแต่ครามก่อนบ่แม่นลวงละบ่แม่นล้างนอตังหอนแม่นธรรมตาเตียได้ทำให้นิมิตปาน นะและคอยน้องเจ้า ดาน จงสดเตือนตาใบใจเดินนางเด้อไปในไพ คือเดิมบาดลงมาโนตาแจง คอยจอมเพียงลา บาดที่นางได้ กับเต้า เฝ้าไปหาน้องลูกน้อย จวดแจงตะวันตา ทั้งสองราสิให้ขั้นตื่นมาบ่เห็นแม่ ขั้นบ่พอเราพบหน้าบุตรตาหน่อยเสียวรังกลับขึ้นไปตาลาหาบุตรตาคือพี่ว่าบ่เป็นอย่างดอกน้องแก้วทายให้แล้ว บ่มีหยังแล้วล่ะนา มาที่ มัททีเอ้ย บ่เป็นอย่างดอกน้องลากลับขึ้นไปหาลูกสาพีว่าความฝันมานี่ฝันลายกลายเป็นดีบ่มีเคาะมีเข็นดอกไปไปไปลูกน้อยที่ ตื่นมาที่บ่เห็นแม่ที่ห้องไห้ได้ลูกลาไปไป
คันเสด็จพี่ทำนาย